ถ้าวันนี้ผมถามคุณว่าคนที่รวยที่สุดในประเทศไทยคือใครคุณอาจจะเดากันออกนะครับ แต่ถ้าผมถามว่าคนที่รวยที่สุดเป็นอันดับสองของประเทศไทยคือใคร หลายคนอาจจะไม่แน่ใจ แต่รู้อะไรไหมครับว่าเขาคนนี้นะครับจากปีที่แล้วครับผ่านมาแค่ปีเดียวเขามีความร่ำรวยที่เพิ่มขึ้นถึง สองแสนเจ็ดหมื่น ล้านบาท แล้วเขาคนนี้คือใครวันนี้ผมจะเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับผม NopPongsatorn วันนี้เรากลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนอกห้องเรียนธุรกิจนะครับเพราะปกติแล้วเวลาที่ผมสอนอยู่ในมหาวิทยาลัยเนี่ยบางครั้งเราสอนเสร็จแล้วเอาความรู้ดีๆเอา case study ที่น่าสนใจเอามาเล่าให้นักศึกษาฟังเนี่ยเราเสียดายนะครับที่บางครั้งความรู้ดีๆมันถูกจำกัดอยู่แค่ในห้องเรียนหรือว่าในกระดาษข้อสอบเลยเป็นที่มาครับที่วันนี้เอามาเล่าสู่กันฟังในช่องนี้ดังนั้นก่อนไปฟังนะครับอย่าลืมฝากกด subscribe ติดตามและกดกระดิ่งกันไว้คุณจะได้ไม่พลาดความรู้ธุรกิจดีๆที่ผมจะเอามาเล่าให้ฟังนอกห้องเรียนแบบนี้ทุกวันครับและในตอนนี้นะครับคุณกำลังฟังซีรีส์มหาเศรษฐีที่ร่ำรวยติดอันดับโลกครับว่ากว่าจะมาเป็นวันนี้เขาทำอะไรเขาผ่านอะไรมาแล้วทำไมเขาถึงสามารถประสบความสำเร็จในระดับโลกได้เรื่องราวที่เราจะเอามาเล่าให้ฟังวันนี้คือเรื่องราวของตระกูลอยู่วิทยาครับคือต้องเท้าความกันก่อนนิดหน่อยนะครับว่าผมเชื่อว่าคนไทยเนี่ยรู้จักกระทิงแดงที่เราเห็นกันมาตั้งแต่เด็กนะครับในขวดแก้วแล้วก็วางอยู่ในร้านค้าทั่วไปครับแต่ว่าบางคนที่เคยเดินทางไปต่างประเทศเนี่ยก็จะเห็นกระทิงแดงนะครับอยู่ในอีกรูปแบบหนึ่งใช้คำว่า Redbull แต่ว่าอยู่ในกระป๋องอลูมิเนียมแล้วก็ขายในราคาที่แพงกว่าถึงแม้ในปัจจุบันนะครับจะมี Redbull ที่เป็นกระป๋องอลูมิเนียมเนี่ยเข้ามาวางขายในประเทศไทยบ้างแล้วก็ตามแต่บางคนก็จะสังเกตว่าเอ๊ะราคามันก็ยังดูแตกต่างกันจากกระทิงแดงที่เรารู้จักกันรสชาติก็ไม่ค่อยจะเหมือนกันและสองสิ่งนี้มันต่างกันหรือมันคืออะไรกันแน่เรื่องของเรื่องนะครับก็คือสองเจ้านี้ครับมีที่มามาจากคนคนเดียวกันแล้วก็แยกย้ายกันไปเติบโตแต่คนที่ถือหุ้นใหญ่ในทั้งสองบริษัทก็ยังเป็นคนแล้วก็ตระกูลเดียวกันนะครับจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้นะครับก็คือต้องย้อนกลับไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก ครับหรือว่าประมาณ สี่สิบ กว่าปีที่แล้วผู้ก่อตั้งของบริษัทครับคุณเฉลียวอยู่วิทยาเนี่ยเป็นคนคิดค้นเครื่องดื่มชูกำลังนะครับที่เป็นสูตรของตัวเองขึ้นมาแต่ว่าในเวลานั้นเองครับมีเครื่องดื่มชูกำลังยี่ห้ออื่นนะครับที่เข้ามาทำการตลาดในประเทศไทยอยู่แล้วกระทิงแดงไม่ใช่เจ้าแรกครับโดยเจ้าที่เข้ามาทำการตลาดก่อนหน้านั้นนะครับมีชื่อว่าลิโพซึ่งเป็นเครื่องดื่มชูกำลังที่นำเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่นครับถึงแม้ว่าจะมีเครื่องดื่มชูกำลังยี่ห้ออื่นที่ตีตลาดอยู่แล้วเนี่ยนะครับแต่ว่าคุณเฉลียวอยู่วิทยาก็เชื่อว่าเขาสามารถที่จะทำเครื่องดื่มชูกำลังที่เป็นของคนไทยทำรสชาติให้ถูกปากคนไทยแล้วก็ขายคนไทยด้วยกันเองได้ในกลุ่มเป้าหมายณเวลานั้นของคุณเฉลียวอยู่วิทยาเนี่ยคือกลุ่มคนที่ใช้แรงงานนะครับไม่ว่าจะเป็นคนงานก่อสร้างคนขับรถหรือว่าพนักงานที่ต้องทำงานในกะดึกหลายๆคนนั่นคือกลุ่มเป้าหมายของคุณเฉลียวอยู่วิทยาครับทำให้ผลิตภัณฑ์แรกที่ออกมาภายใต้การคิดค้นของคุณเฉลียวอยู่วิทยาเนี่ยก็คือเครื่องดื่มชูกำลังที่มีชื่อว่า ที โอ เบรก ดีไซรัปฟังชื่อแล้วเราอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะชื่อนี้ไม่เห็นคุ้นเลยนะครับนี่เป็นชื่อแรกที่คุณเฉลียวอยู่วิทยาเนี่ยคิดค้นขึ้นมาจริงๆนะครับแต่ว่า ในโลโก้ผลิตภัณฑ์ของเขาเองเนี่ยจะเป็นรูปกระทิงสีแดงๆสองตัว ซึ่งนั่นเนี่ยเลยกลายเป็นที่มานะครับที่คนที่ซื้อก็จำชื่อไม่ได้หรอกครับทีโอเปกดีไซรัปใครมันจะไปจำได้ถูกไหมคนซื้อเนี่ยจำได้แต่โลโก้สัญลักษณ์ครับก็เลยเรียกกันติดปากว่าเอ้ยมันคือเครื่องดื่มชูกำลังกระทิงแดง จนตอนหลังคุณเฉลียวอยู่วิทยาเองก็รู้นะครับว่าคนเนี่ยจดจำในชื่อกระทิงแดงเลยตัดสินใจเปลี่ยนชื่อของผลิตภัณฑ์จากทีโอเปกดีไซรัปเป็นกระทิงแดงซะเลย หลักๆแล้วนะครับเครื่องดื่มนี้ก็คือเครื่องดื่มที่ใส่ไซรัปใส่เป็นน้ำหวานลงไป ให้คุณได้มีการเติมพละกำลังนะครับในการไปใช้งานต่อระหว่างวัน โดยธุรกิจกระทิงแดงนะครับในประเทศไทยก็ขายดีเรื่อยมานะครับแล้วจุดเปลี่ยนสำคัญของตระกูลนี้ก็คือในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ซึ่งมีตัวละครใหม่โผล่มาในเรื่องนะครับก็คือคุณดิทริชเมเทชิสเป็นนักธุรกิจนะครับชาวออสเตรียออสเตรียนะครับที่อยู่ในทวีปยุโรปไม่ใช่ออสเตรเลียที่มีจิงโจ้นะฮะสองอันนี้คนละประเทศกันคุณดิทริชเนี่ยเดินทางมาประเทศไทยครับแล้วก็มีอาการอย่างหนึ่งสำหรับคนที่เดินทางไกลนั่นก็คืออาการ jet lag jet lag นี้นะครับอธิบายง่ายๆก็คือเป็นอาการที่เวลาเราขึ้นเครื่องบินแล้วก็เดินทางไปอีกฟากหนึ่งของโลกเนี่ยมันก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลง time zone ถูกไหมทำให้เขาก็รู้สึกง่วงแล้วก็อ่อนเพลียนะครับอยากจะหาอะไรก็ได้ที่กินแล้วรู้สึกสดชื่นเลยเป็นที่มาครับที่วันนั้นเนี่ยเขาได้มีโอกาสซื้อเครื่องดื่มประเภทหนึ่งนะครับในร้านสะดวกซื้อก็คือกระทิงแดงนี่แหละปรากฏว่าเมื่อดื่มเข้าไปแล้วรู้สึกประทับใจมากๆก็เลยได้มีการพูดคุยกับคุณเฉลียวอยู่วิทยาครับว่าอยากจะเป็นคนที่เอาเจ้าตัวเครื่องดื่มชูกำลังนี้ไปขยายธุรกิจให้ไปในระดับโลกได้เพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยเป็นคนที่มีประสบการณ์แล้วก็ความเชี่ยวชาญในการทำธุรกิจในภาคพื้นยุโรปเป็นอย่างดีหลังจากที่เจรจากันกับคุณเฉลียวอยู่วิทยาครับคุณดิทริชเมเทชิสก็เลยบรรลุข้อตกลงนะครับในการก่อตั้งบริษัทใหม่ขึ้นมาด้วยกันนั่นก็คือบริษัท Redbull จี เอ็ม บี เอช โดยที่โครงสร้างของการถือหุ้นบริษัทนี้ครับประกอบไปด้วยคุณดิทริชเมเทชิสนะครับที่ถืออยู่ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คุณเฉลียวอยู่วิทยานะครับผู้ก่อตั้งของกระทิงแดงถืออยู่ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และอีก สองเปอร์เซ็นต์ ครับตัดสินใจให้ลูกชายของคุณเฉลียวถือหุ้นนั่นก็คือคุณเฉลิมอยู่วิทยาพูดง่ายๆก็คือบริษัท Redbull จี เอ็ม บี เอช นะครับที่เติบโตไปในระดับโลกเนี่ยตระกูลอยู่วิทยาถือหุ้นอยู่ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็คุณดิทริชนะครับถือหุ้นอยู่ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วทั้งสองคนก็ตกลงแบ่งสัดส่วนในการบริหารอย่างชัดเจนนะครับก็คือกระทิงแดงนะครับที่ขายโดยคุณเฉลียวอยู่วิทยาเนี่ยก็จะเน้นทำการตลาดในประเทศไทยแล้วก็ประเทศใกล้เคียงในขณะที่ Redbull จี เอ็ม บี เอช เนี่ยก็จะไปทำการตลาดนะครับเพื่อที่จะตีตลาดฝั่งภาคพื้นยุโรปแล้วก็อเมริกาสิ่งที่น่าสนใจที่ทำให้ Redbull นะครับเติบโตไปไกลระดับโลกได้เนี่ยจริงๆก็ต้องให้เครดิตคุณดิทริชเมเทชิสนะครับก็คือคุณดิทริชเนี่ยมองว่าถึงแม้ Redbull จะเป็นเครื่องดื่มชูกำลังที่แรกเริ่มเดิมทีนะครับถูกสร้างมาเพื่อที่จะช่วยตอบโจทย์กลุ่มตลาดแรงงานกลุ่มตลาดคนที่ต้องใช้กำลังในการทำงานเยอะๆแต่ว่าพอเขาจะเอาไปตีตลาดระดับโลกเนี่ยในยุโรปอเมริกาเขามองถึงอีกกลุ่มหนึ่งครับก็คือเขาต้องการที่จะเจาะตลาดในกลุ่มที่พรีเมียมมากขึ้นโดยที่ในคำว่าพรีเมียมนี่เองครับก็คือการขายให้ได้ในราคาที่สูงขึ้นซึ่งก็แน่นอนว่ามันอาจจะจำเป็นที่จะต้องเจาะกลุ่มตลาดใหม่ๆถูกไหมครับคุณดิทริชเมเทชิสเองก็เลยมองว่าการที่จะไปเจาะกลุ่มตลาดที่มันพรีเมียมขึ้นได้เนี่ยก็ต้องวาง positioning ของแบรนด์ให้แตกต่างกันออกไปซึ่งก็เลยเป็นที่มาครับที่เขาเนี่ยได้ลองศึกษานะครับไปยังตลาดของคนที่มีกำลังใจมากขึ้นแต่ว่าจำเป็นต้องทำงานหามรุ่งหามค่ำซึ่งเขาก็เลยคิดออกนะครับเป็นกลุ่มนักศึกษามหาวิทยาลัยที่ต้องเตรียมตัวสอบแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งเลยนะครับก็คือกลุ่มคนที่ต้องการความ active ต้องการแรงต้องการพละกำลังเพิ่ม เพื่อทำกิจกรรมบางอย่าง ซึ่งเขาก็เลยไปเจาะกลุ่มตลาดที่เป็นกีฬา extreme ครับ ซึ่งก็เป็นที่มาที่เราได้เห็นโลโก้ Redbull เนี่ยอยู่ในการแข่งขันกีฬา extreme หลาย ๆ อย่างนะครับ แต่โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ส่งผลทำให้ Redbull เนี่ยรู้จักกันไปในระดับโลกได้เลย ก็คือกีฬา extreme อันดับหนึ่งอย่างเช่น การแข่งขันรถยนต์ฟอร์มูล่าวัน Redbull นะครับก็ได้ทำการก่อตั้งทีมแข่งรถฟอร์มูล่าวันของตัวเอง นั่นก็คือทีม Redbull Racing มีทั้งการจ้างนักวิทยาศาสตร์ วิศวกร แล้วก็โค้ชที่ปรึกษามืออาชีพ เพื่อที่จะปลุกปั้น Redbull Racing นะครับให้กลายเป็นทีมที่สามารถประสบความสำเร็จ แล้วก็สามารถคว้าแชมป์การแข่งขันรถยนต์ฟอร์มูล่าวันได้ในที่สุด ซึ่งในช่วงเวลานั้นเองเนี่ยคนไทยอาจจะได้เห็นโฆษณาหลาย ๆ อันนะครับของ Redbull ที่ทำร่วมกับกระทิงแดงในประเทศไทย ก็คือโฆษณาที่มีชื่อว่าเป้าหมายมีไว้พุ่งชน ช่วงที่คนไทยได้เห็นโฆษณาตัวนี้นี่แหละครับก็คือในช่วงเวลาเดียวกับที่ Redbull ภายใต้การบริหารของ Redbull จี เอ็ม บี เอช ประสบความสำเร็จไปไกลระดับโลก คนทั่วโลกเริ่มรู้จัก Redbull ในฐานะเครื่องดื่มชูกำลังกลายเป็นไอคอนนะครับของนักกีฬา extreme ที่ทุกๆคนเนี่ยแทบจะต้องติดตัวไปด้วย และหลังจากนั้น Redbull ก็ทำการตลาดแบบ active มากขึ้นนะครับโดยการเข้าไปสปอนเซอร์นะครับสนับสนุนกีฬา extreme อื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเจ็ตสกีสเก็ตบอร์ดจักรยานวิบากกระโดดร่มแล้วก็กีฬาต่างๆ อีกมากมายเลยครับ ซึ่งจากทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับการขยายตลาดในภาคพื้นยุโรปและอเมริกาเนี่ยประสบความสำเร็จมากๆ จนส่งผลทำให้คุณดิทริชเมเทชิสเนี่ยกลายเป็นมหาเศรษฐีที่รวยที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของประเทศออสเตรียเลยนะครับ และคุณจำได้ไหมครับว่าในโครงสร้างการถือหุ้นของ Redbull จี เอ็ม บี เอช เนี่ยคุณดิทริชถือหุ้นอยู่ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์นะครับในขณะที่ตระกูลอยู่วิทยาถือหุ้นอยู่ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์คุณดิทริชเมเทชิสยังสามารถก้าวขึ้นไปเป็นมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของประเทศออสเตรียได้ แล้วตระกูลอยู่วิทยาที่ถือหุ้นอยู่ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์จะรวยขนาดไหน และอย่าลืมนะครับตระกูลอยู่วิทยาไม่ได้ถือหุ้นแค่ Redbull จี เอ็ม บี เอช ครับแต่ยังถือหุ้นของบริษัทที่ตัวเองทำในประเทศไทยแล้วก็ภูมิภาคอาเซียนด้วยอ่ะซึ่งถ้าคุณนึกไม่ออกนะครับว่าภายในประเทศไทยเนี่ยในกลุ่มกระทิงแดงเนี่ยทำธุรกิจอะไรบ้างนะครับในบริษัทของพวกเขาเนี่ยเราจะรู้จักกันในชื่อบริษัท ที ซี พี Group นะครับซึ่ง ที ซี พี นะครับไม่ได้มีแต่ผลิตภัณฑ์กระทิงแดงอย่างเดียว แต่ยังมีผลิตภัณฑ์อื่นๆด้วยฮะไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มเกลือแร่สปอนเซอร์เครื่องดื่ม Ready ชาเพียวริคุเครื่องดื่มโสมพัสแล้วก็ขนมนะครับจากเมล็ดทานตะวันที่ชื่อซันสแน็คทั้งหมดนี้นะครับส่งผลให้ตระกูลอยู่วิทยาเนี่ยกลายเป็นคนที่มั่งคั่งนะครับร่ำรวยที่สุดในประเทศไทย เป็นอันดับต้นๆเลยนะครับโดยที่ สอง ปีล่าสุดเนี่ยก็ติดอันดับคนที่รวยที่สุดในประเทศไทยเป็นอันดับสองครับโดยอยู่ตำแหน่งนี้มาได้ถึง สอง ปีซ้อนและนี่คือเรื่องราวนะครับของ Redbull กระทิงแดงและตระกูลอยู่วิทยา ถ้าชอบเรื่องราวและประวัติธุรกิจดีๆแบบนี้อย่าลืมกด subscribe ติดตามและกดกระดิ่งกันไว้ คุณจะได้ไม่พลาดความรู้ธุรกิจดีๆที่ผมจะเอามาเล่าให้ฟังนอกห้องเรียนแบบนี้ทุกวันในช่องของผม NopPongsatorn นะครับและไม่ใช่แค่ช่องของผมช่องเดียวนะครับตอนนี้นะครับผมก็อยู่ในสังกัดสำนักข่าวธุรกิจนะครับที่ชื่อว่า The Insider ที่จะมาเล่าเรื่อง Insight ของธุรกิจเป็นเรื่องราวของธุรกิจที่สนุกน่าติดตามและมี Insight ดีๆเพียบเลยยกตัวอย่างเช่นในตอนที่แล้วเนี่ยเราก็เล่าว่ามหาเศรษฐีที่รวยที่สุดเป็นอันดับหนึ่งที่ขึ้นมาแซงหน้าทั้งตระกูลอยู่วิทยาและคุณธนินท์เจียรวนนท์แซงเจ้าสัวเจริญแห่งเบียร์ช้างเนี่ยจนขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งได้ คือใครแล้วเขาทำอะไรบ้างเนี่ยครับก็เล่าให้ฟังไปในช่อง The Insider เช่นกันตามไปฟังกันได้นะครับเดี๋ยวใส่ลิงก์ไว้ให้ในคอมเมนต์แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตาม Subscribe กดไลค์ช่อง The Insider กันไว้ด้วย ความรู้แล้วก็ Insight ธุรกิจดีๆ เยอะมากจริงอยากจะเชิญชวนให้ทุกคนไปติดตามกันนะครับและตอนนี้เหมือนเดิมนะครับถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันไว้ ได้เรียนรู้อะไรชอบอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ฝากคอมเมนต์กันไว้หน่อย แล้วถ้าอยากฟังเรื่องอะไรอีก อยากให้ผมมาเล่าเรื่องอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะหาโอกาสมาเล่าให้ฟัง และสำหรับวันนี้ผมไปแล้ว สวัสดีครับ ถ้าหากว่าคุณชอบฝาก subscribe ติดตามกันด้วยนะครับ ตอนใหม่ๆออกมาจะได้ไม่พลาดกัน แล้วก็ฝากกดไลค์ก็อย่าลืมกดแชร์กันด้วยนะครับ วันนี้ผมไปแล้วอย่าลืมเข้ามาเก็บอาหารสมองกันทุกสัปดาห์กับผม NopPongsatorn สวัสดีครับ